สวัสดีครับท่านผู้ชม การล่มสลายของรัฐบาลอัลอาซาดเกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีจากกองกำลังติดอาวุธ HTS SNA ที่ตุรกีสนับสนุน และการโจมตีจากอิสราเอลต่อกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของซีเรีย รวมถึงการปิดกั้นการเสริมกำลังจากอิรัก จากการทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกา นั่นคือความเข้าใจแรกต่อการล่มสลายของรัฐบาลอัลอาซาดแต่การล่มสลายของอาซาดก็มีทฤษฎีอื่นเข้ามาอีกครับ เมื่อนายทหารระดับสูงของอิหร่านพลโทเบรุส เอสบาติ ออกมาแฉถึงความผิดพลาดของอัลอาซาดและปูติน เป็นผลทำให้กองกำลัง IRGC ของอิหร่าน ต้องพ่ายแพ้ในซีเรียด้วยความอัปยศ โดยนายพลเอสบาติ เขาคือผู้บัญชาการกองกำลัง IRGC ของอิหร่านในซีเรีย เขาได้ออกมากล่าวถึงความพ่ายแพ้ดังกล่าว และถูกเผยแพร่ในวันที่ 9 มกราคม เขากล่าวครับว่า ความพ่ายแพ้ของอิหร่านในซีเรีย ไม่ว่าผู้นำทางจิตวิญญาณอย่างอายาตอลเลาะห์คาเมเนอี จะพยายามกลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ดังกล่าว โดยการออกมาบอกครับว่า มันเป็นเรื่องน่าขบขันที่หลายฝ่ายต่างบอกว่าอิหร่านอ่อนแอลงตรงกันข้าม อิหร่านและกลุ่มติดอาวุธฮามาส เฮซบอลเลาะห์ฮูตี จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนายพลเอสปาติกล่าวว่า อิหร่านได้เสนอแผนโดยละเอียดแก่ประธานาธิบดีบาซาร์อาซาดในการใช้ทรัพยากรของอิหร่านในซีเรียเพื่อโจมตีอิสราเอลแต่แม้ว่าจะมีการร้องขอหลายครั้ง ประธานาธิบดีอาซาดก็ไม่ยอมให้ดำเนินการตามนั้น แต่แม้ว่าอาซาดจะปฏิเสธอย่างชัดเจน ที่จะอนุมัติการเปิดแนวรบซีเรียกับอิสราเอลแต่ในช่วง 15 เดือนที่ผ่านมา กลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ได้โจมตีอิสราเอลทางภาคเหนือ ด้วยจรวดหลายครั้งจากซีเรีย แม้ว่าจะไม่ใช่ในระดับที่อิหร่านต้องการก็ตาม นั่นก็คือสาเหตุแรกที่นายพลเอสบาติกล่าวโทษถึงความพ่ายแพ้ เขายังกล่าวครับว่า ในระหว่างการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในซีเรีย รัสเซียได้เปลี่ยนเรดาร์ของพวกเขาทำให้ระบบป้องกันทางอากาศไม่สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้ เขายังกล่าวหาว่ารัสเซียอ้างว่าตนกำลังทิ้งระเบิดใส่กองกำลังกบฏในซีเรีย แต่ที่จริงแล้วกำลังทิ้งระเบิดใส่พื้นที่โล่ง นั่นก็คือเขากล่าวหาว่ารัสเซีย โจมตีทิพย์ครับ นั่นคือสาเหตุที่สองที่นายพลเอสปาติกล่าวอ้าง แต่อิหร่านก็ไม่เคยกล่าวโทษตัวเองครับว่า แม้ว่าพวกเขาจะติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตขึ้นเองในซีเรีย แต่ก็ไม่เคยมีผลงานสอยเครื่องบินรบของอิสราเอลได้เลยครับ แม้แต่ลำเดียว ซึ่งคำกล่าวอ้างสาเหตุของรัสเซีย ไม่โจมตีเครื่องบินรบของอิสราเอลอาจจะเกิดจากข้อตกลงเมื่อปีพศ 2558 เมื่อนายเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีบินไปพบกับปูตินที่รัสเซีย ซึ่งมีการพูดคุยกันที่นั่นถึง 3 ชั่วโมง ต่อประเด็นความพยายามโจมตีอิสราเอลของอิหร่าน โดยการใช้พื้นที่ซีเรียเปิดเป็นแนวรบ ต่อที่ราบสูงโกลัน โดยขณะนั้นรัสเซียส่งกำลังรบไปหนุนรัฐบาลซีเรียจำนวนมาก ปูตินกล่าวหลังการประชุมว่า เขาจะไม่ปล่อยให้อิหร่านโจมตีอิสราเอลจากทิศทางดังกล่าว การโจมตีอิสราเอลจากทิศทางนั้นเป็นการใช้อาวุธที่อิหร่านผลิตป้อนให้กับกลุ่มติดอาวุธใช้ จะไม่มีอาวุธจากรัสเซียโจมตีอิสราเอลซึ่งว่ากันว่าข้อตกลงดังกล่าว อิสราเอลแลกเปลี่ยนกับเทคโนโลยีโดรนและอื่นๆมอบให้กับรัสเซีย นอกจากนี้ ยังมีรายงานเสริมเข้ามาซึ่งสอดคล้องกับการเพิกเฉยของรัสเซียในการตอบโต้ป้องกันรัฐบาลอันอาซาดครับว่า อันอาซาดพยายามหลายครั้งเพื่อติดต่อกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียในช่วงเวลาวิกฤตก่อนที่กองกำลังกบฏจะยึดกรุงดามัสกัสได้ อย่างไรก็ตาม ความพยายามทั้งหมดของเขาที่ทำตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 5 ธันวาคมไม่ประสบผลสำเร็จ โดยคาเมล ซากหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของอดีตประธานาธิบดีกล่าวว่าอัสซาดรู้สึกโดดเดี่ยวโดยไม่ได้รับการตอบรับจากพันธมิตรคนสำคัญของเขาในช่วงเวลาที่สถานการณ์ในซีเรียย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็วตามที่เขาพูดอัสซาดพยายามติดต่อกับไม่เพียงแต่ปูตินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียคนอื่นๆด้วยหนึ่งในความพยายามเหล่านี้คือการติดต่อกับอเล็กซานเดอร์ เลฟเลนติเยฟตัวแทนพิเศษของประธานาธิบดีรัสเซียประจำซีเรียเลฟเลนติเยฟกล่าวว่าปูตินกำลังไปเยือนเบลารุสและไม่สามารถรับสายได้ และแม้ว่ารัฐบาลอันอาซาดอิหร่านและรัสเซีย จะพ่ายแพ้ยับเยินดังคำกล่าวของนายพลเอสบาติที่ว่าผมไม่คิดว่าการสูญเสียซีเรียเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเราพ่ายแพ้และพ่ายแพ้อย่างยับเยิน เราได้รับผลกระทบอย่างหนักและมันยากมากตลอดมาอิหร่านและซีเรียเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมานานหลายทศวรรษเตหะรานใช้ซีเรียในการจัดหาอาวุธให้กับกลุ่มก่อการร้ายเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนและที่ปรึกษาทางการทหารอิหร่านและเฮซบอลเลาะห์ก็ช่วยเหลือระบอบการปกครองของอัสซาดในการต่อสู้กับกลุ่มกบฏระหว่างสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อของประเทศซึ่งสิ่งนี้ทำให้อิหร่าน มีอิทธิพลในซีเรียมาอย่างช้านานและนายพลเอสบาติก็หวังว่าจะยังคงใช้อิทธิพลดังกล่าวต่อไปในการเกณฑ์นักรบสู้กับอิสราเอลโดยบอกว่า แม้ว่าอัสซาดจะถูกขับไล่ออกไปแล้วเตหะรานจะยังคงหาวิธีเกณฑ์นักรบในซีเรียต่อไปไม่ว่าใครจะบริหารประเทศก็ตาม เราสามารถเปิดใช้งานเครือข่ายทั้งหมดที่เราเคยทำงานร่วมกันมาหลายปีได้เราสามารถเปิดใช้งานชั้นทางสังคมที่พวกเราเคยอยู่ด้วยมาหลายปีได้เราสามารถเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียและเราสามารถสร้างเซลล์ต่อต้านได้ขณะนี้เราสามารถดำเนินการที่นั่นได้เช่นเดียวกับที่เราทำในเวทีระหว่างประเทศอื่นๆและเราได้ดำเนินการไปแล้วนั่นหมายถึงสงครามความขัดแย้งและการสู้รบในภูมิภาคจะยังคงอยู่ต่อไปครับไม่มีวันสิ้นสุดลงง่ายๆโดยความขัดแย้งในตะวันออกกลางค่อนข้างที่จะซับซ้อนมีผู้เล่นหลายคนที่นั่นแต่ที่หลักๆอิสราเอลก็หวังว่า หากกำจัดอิหร่านออกไปภัยคุกคามอื่นๆในตะวันออกกลางจากกลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธที่อิหร่านสนับสนุนก็จะไร้กังวลนั่นจึงทำให้แนวคิดที่อิสราเอลอาจโจมตีอิหร่านโดยตรงหลังจากทรัมป์เข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมอาจเกิดขึ้น ซึ่งอิหร่านนั้นแม้ว่าจะพยายามออกมาขู่กลับบอกว่าการโจมตีของอิสราเอลและสหรัฐต่ออิหร่านจะทำให้การตอบโต้กลับขยายเป็นวงกว้างโดยอับบาส อาราชีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านพยายามประกาศข่มขู่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางการซ้อมรบขนาดใหญ่ของอิหร่านโดยกำลังรบมากกว่า 100,000 คน มีการระดมระบบป้องกันภัยทางอากาศมาทำการติดตั้งบริเวณฐานทัพลับใต้ดินและโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนอกจากนี้ครับ อิหร่านยังเปิดตัวฐานทัพและโรงงานผลิตอาวุธลับใต้ดิน โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 10 มกราคมที่ผ่านมามีการเผยแพร่ภาพจากสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐอิหร่าน IRIB แสดงให้เห็นพลเอกฮอสเซน ซาลามีผู้บัญชาการกองกำลัง IRGC และพลโทวาอามี อาลีฮัจจิซาเดหัวหน้ากองกำลังอวกาศของกองกำลัง IRGC เยี่ยมชมสถานที่ดังกล่าวโดยแอดมินได้แคปภาพคลิปดังกล่าวมาบางส่วน ฮัจจิซาเดเรียกสถานที่นี้ว่าภูเขาไฟที่ดับสนิทพวกเขากล่าวครับว่าโรงงานลับใต้ดินแห่งนี้กำลังผลิตขีปนาวุธรุ่นใหม่และย้ำเตือนว่าการโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่2ครั้งเมื่อเดือนตุลาคมและเดือนเมษายนปีที่แล้วพวกเขาได้ใช้ขีปนาวุธอิมาดคอสและเคียมจากโรงงานแห่งนี้ ซึ่งล้วนใช้เชื้อเพลิงเหลว รายงานระบุด้วยว่าฐานทัพใต้ดินแห่งนี้เป็นฐานทัพแห่งหนึ่งจากหลายร้อยแห่งที่เป็นของกองกำลังอวกาศของ IRGC สอดคล้องกับเมื่อวันจันทร์ที่ 6 มกราคมพลเอกอาลีมูฮัมหมัดนาอินีเตือนครับว่าอิหร่านจะจัดการซ้อมรบและซ้อมรบครั้งใหม่ในเดือนนี้ซึ่งจะเผยให้เห็นเมืองขีปนาวุธและโดรนรวมถึงเมืองใต้ดินที่ใช้เก็บขีปนาวุธและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆสำหรับจอดเรือในภาคใต้ของอิหร่าน อิหร่านมีเป้าหมายที่จะคาดการณ์ว่าจะไม่สูญเสียอำนาจในภูมิภาคแม้ว่ากองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเลบานอน กาซาและเยเมนถูกโจมตีโดยอิสราเอลรวมถึงการล่มสลายของระบอบการปกครองของผู้นำซีเรียบาซานอาซาดซึ่งเป็นพันธมิตรของอิหร่านก็ตามครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ